ครับผลงาน ตอนเช้าครับวันแรกตอนเช้านะครับอีส้มอีส้มหมายเดิมๆครับหมายแถวบ้านเนี่ยแน่นอนครับ ใน ในแอ่งเนี้ยไซส์ขนาดนี้เยอะเลยครับ วัดหลุดไปสองสามตัวแล้วเมื่อกี้วัดลอยเลยไม่ได้ถ่ายตอนกัดนะครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ นี่ครับมาแล้วครับโอ้ย ตัวยาวเฟี้ยวเลย สี่โลแน่นอนครับ นี่ครับมาแล้วครับแต้มที่สี่ครับ ใช้ปานกลางปานกลางครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ มีส้มมีส้มครับมีส้มครับมาแล้วครับแต้มที่ห้าครับของวันนี้ครับ อ่าอีส้มอีส้มนะครับสีดำ อีส้มอีส้มนะครับสีดำนะครับอีส้มนี่กินทุกสีนะครับไม่จำเป็นต้องสีดำนะครับเขียวเหลืองแดงส้ม กินทุกสีนะครับอีส้มนี่ โอ้ อืมไปนู่นแล้วกัน กลับแล้วครับกลับ กลับแล้วครับอยู่แล้วครับ กลับแล้วครับกลับแล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แน่ครับนี่อยู่แน่ครับ มาแล้วครับอ่าส่งไม้โดนแล้วครับอ่าโอ้โหไซส์สวยแล้วครับ โดนแล้วครับหลังจากหลุดกี้หลุดไปตัวแล้ว ได้ตัวแล้วครับ อ่า ตัวนี้ท่านจะผอมหน่อยนะครับ ได้แต้มครับ ครับผลงาน ตอนเช้าครับวันแรกตอนเช้านะครับอีส้มอีส้มหมายเดิมๆครับหมายแถวบ้านเนี่ยแน่นอนครับปลาไม่มีหมดแล้วครับ อีส้มนะครับเปลี่ยนใช้ส้มสีดำนะครับเต็มปากเต็มคำ โอ้สายสวยแล้วครับ ผอมไปนิดนึงครับ ผอมไปนิดนึง ครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ สุดยอดครับหมายแถวบ้านนี่เด็ดจริงๆครับ ตีไม่มีหมดแล้วครับ ตามอีกตัวครับเมื่อกี้ ผมไม่ได้ถ่ายตอนช็อตกัดนะครับ แบตมันจะหมดแล้วครับเลยต้องชาร์จแบต วิดลอยแล้วครับพันกันยุ่งเลยได้ครับแต้มแรกครับแต้มที่สองครับ โหไซส์ปลาเค็มครับ ไซส์มินิครับ เห็นนะครับ เนี่ยครับ ใน ในแอ่งเนี้ยไซส์ขนาดนี้เยอะเลยครับ วัดหลุดไปสองสามตัวแล้วเมื่อกี้วัดลอยเลยไม่ได้ถ่ายตอนกัดนะครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับโอ้ย ครับโอ้ยกัดแล้วครับได้แล้ว เอาแล้วครับโอ้โหไซโลครับไซโลครับ โอ้ย ได้แล้วครับโอ้โห เอาจนได้ โอ้ย รอจนเหนื่อยครับ เกือบโลครับ นี่ครับมาแล้วครับโอ้ย ตัวยาวเฟี้ยวเลย มีโลแน่นอนครับไซโลแน่นอน อย่างยาวแล้วทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับอีส้มอีส้มครับเต็มปากเต็มคำเลยครับ ของดีเมืองเพชรครับ เต็ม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  เต็มปากเต็มคำเลยครับ แต้มที่สามครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับโอ้โหช่วงบ่ายนี้ได้มีแต้มแล้วครับ แต้มที่สามแล้วครับ ด้านอยู่แล้วครับมาแล้วครับมา มาแล้วครับนิ่มๆครับติดครับติดอยู่ไหมอยู่ครับอ่ามาแล้วครับ โดนเลือดอาบครับส้ม ของดีเมืองเพชรนะครับตีตามหญ้าเนี่ยตามข้างๆเนี่ยครับ ปลามันจะขึ้นมา ออยู่ข้างๆเนี่ยครับมีตัวเป็นโดนครับ โอ้มันจะได้แต่ละตัว แต้มที่สี่แล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ สวัสดีครับมาแล้วครับแต้มที่สี่ครับ ใช้ปานกลางปานกลางครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ มีส้มมีส้มครับมีส้มสีดำนะครับ อ่าส้มสีดำแต้มที่สี่ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ชมไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ยาวนะครับ สี่แต้มแล้วครับ กันแล้วครับอยู่ไหมอยู่ครับอยู่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มที่ห้าครับโอ้ย มาแล้วครับเอาจนได้ครับ แต้มที่ห้าครับขึ้นอยู่ชายป่าเนี่ยครับไล่กินลูกปลาลูกปลาอยู่ ตื้อหน่อยครับโอ้โหหมาย เขี้ยวมากมากเลยครับกว่าจะได้ตัว แต้มที่ห้าครับนะครับขึ้นอยู่ชายป่านะครับ ต้องตื้อหน่อยครับ ไล่กินลูกปลามับมับมับ ครับเดี๋ยวเขาจะครับมาแล้วครับแต้มที่ห้าครับของวันนี้ครับ อ่าส้มส้มนะครับสีดำ อ่าของดีเมืองเพชรนะครับ แต้มที่ห้าครับโอ้โหช่วงบ่ายนี้บ่ายนี้ได้ไปสามแต้มแล้วครับเช้าสองบ่ายสามนะครับ ใช่นี่ครับแต้มที่ห้าแล้ว โอ้ย ว่าจะได้ เต๋ออยู่พักใหญ่ครับกัดผิดกัดถูกมีหลุดมั่ง วัดหลุดมั่งไม่ติดมั่ง หมายนี้ปลาเยอะครับแต่มันเคี่ยวครับ ครับเดี๋ยวขยันทึกภาพครับ แต้มที่หกมาครับเมื่อกี้มันไม่เห็นชัดกดกันโอ้โห กัดอยู่ชายป่านะพ่อกันนะ
เหยื่ออะไรครับ
ฮะ
ของอะไรเหยื่อของอะไร
เหยื่อยางครับเหยื่อของเอออสเพชรบุรี เหยื่อยางกันแน่นอน นี่ครับพอได้นะ
แต่ตรงเนี้ยผมเคยกัดหลายทีอยู่แต่เวลาส่งสายมันคาย
มันคายจังหวะมันนะจังหวะบางทีมันส่งนานก็ไม่ได้
ใช่
ส่งนานมันรู้เนี้ย
บางทีส่งแป๊บเดียวก็คาย
เออ พอมันงับปุ๊บมันรู้อ่ะมันน่าจะโดนเบ็ดมันอะแล้วมันก็คายเลย
<laughs> วันนี้ได้หกตัวแล้วครับ
ได้หกตัวตั้งแต่เช้าแล้วมาตีเล่นแถวนี้แหละเดินมาเดินมาบ้านอยู่แถวนี้เอง ใหญ่มั่งเล็กมั่ง
ที่ถ่ายลง YouTube นะครับ
อ่าถ่ายลง YouTube
ช่องชื่ออะไรครับ
เข้าไปดูชีวิตกลางแจ้งอ่ะ
เหมือนเคยดูอยู่
ใช่ป่ะ
เหมือนผม
ใครใครเข้าไปดูอ่ะ
เหมือนเคยเจออยู่ครับผมชอบดูใน YouTube
อ่าชีวิตกลางแจ้งอ่ะผมก็ตีอยู่แถวนี้แหละ
ชื่อชีวิตกลางแจ้ง
อ่าชีวิตกลางแจ้งอ่ะ
ครับเดี๋ยวลองไปดู
ลองเข้าไปดูได้ไม่ก็เข้าไปเป็นเพื่อนผมก็ได้อ่ะ เออธงชัยแวมไพร์อ่ะ ชีวิตกลางแจ้งอ่ะเข้าไปดูใน YouTube อ่ะ คอกขึ้นเยอะเนี่ยคอกมันนะ
ใช่มีหลายข้อไม่เอา
บางทีมันไม่กัดโอ้ตีเมื่อยอ่ะ กัดมั่งไม่กัดมั่ง บางทีไล่กัดไม่โดน แต่คนลงตะคัดเยอะ
ใช่เจอตะคัดฝั่งโน้นโอ้
โอ้ ตีติดตะคัด ตะคัดเยอะตะคัดเก่าๆแล้วมันกู้มันไม่กู้เลยนะ ลง แต่ละ
ครับเดี๋ยวลองตีแถวนี้
ลองตีเนี่ยไล่ๆดูเนี่ยมีมีตัวไล่ไปเรื่อยแหละ
เดี๋ยวไล่ตรงโน้น
มีส้มมีส้มนะครับสีดำนะครับส้มนี่กินทุกสีนะครับไม่จำเป็นต้องสีดำนะครับเขียวเหลืองแดงส้ม กินทุกสีนะครับส้มนี่ โอ้ ตัวนี้สีสวยแล้วครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับไซส์พอดีพอดีครับ สำหรับหมายนี้ครับเมื่อกี้ ติดอุบิเหตุนิดหน่อยครับพอดีช่วงที่ตีไปแล้วกล้องมันตัดไปครับมือถือมันตัดไป ก็เลยไม่เห็นช็อตกัดของตัวนี้นะครับขออภัยด้วยครับ ก็ถือว่าได้นะครับ กัดแล้วครับโอ้ยหลุด ตัวใหญ่ด้วย โอ้ย